Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the U S, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคน ตัวเองกับความจนเนี่ยเป็นของคู่กันมาตั้งแต่เด็กเนาะ ก็ได้พูดไปหลายๆคลิปแล้วว่าครอบครัวเนี่ยจน ก็เอากลับมานั่งคิดนะว่าเฮ้ยมันมันจนเพราะอะไรกันแน่ อย่างแม่เนี่ย แม่ตัวเองเป็นคนที่หนึ่งเก่ง แล้วแกจบปริญญาโทเลยนะ เป็นคุณครู สองคือเป็นคนขยันทำงานมาก แต่สุดท้ายเกษียณมาก็ยังเป็นหนี้แล้วก็ไม่ได้มีเงินเนาะ ญาติญาติทุกคนก็ขยันทำงานกันทุกคนเลยนะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินออกจากความจนได้ เพราะฉะนั้นมันคงไม่ใช่แล้วล่ะที่คิดว่า เออ ขี้เกียจเนาะ คนขี้เกียจก็คือเป็นคนจน ซึ่งเราไม่คิดว่าในครอบครัวของเรามีใครที่ขี้เกียจนะ ทุกคนขยันทำงาน พยายามหาเงินมีแต่แบบว่ามุ่งเน้นที่จะหาเงินหาเงินหาเงิน แต่ว่าทุกคนพอไปอ่านงานวิจัยจาก Harvard กับ Princeton เนี่ยนะ ซึ่งมันเป็นน่าอะไรที่น่าสนใจมาก เอ๊ะ ตอนแรกเนี่ยเคยได้รับรู้เกี่ยวกับงานวิจัยนี้มาบ้าง แต่ก็มันเหมือนกับเราไม่ค่อยคุ้นชิน มันไกลตัวนะ เรามาจากเมืองไทยเราไม่ได้รับการสอนอะไรที่เกี่ยวกับการทำงานของสมองหรืออะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันไกลตัว เราก็เลยแบบโอเคโอเค เข้าใจแล้วล่ะ แต่เราไม่ได้เอามากลับมาคิดจริงๆ แต่พอเราเอามาคิดจริงๆอ่ะทุกคน งานวิจัยนี้อยากนำมาฝากทุกคน แล้วก็อยากให้ลองนำไปปรับใช้กับตัวเองนะ เผื่อว่ามันไม่มีอะไรเสียหายอะทุกคน เผื่อว่าไม่แน่มันอาจจะทำให้เราเดินออกจากความจนก็ได้ ถ้าตอนนี้ใครยังจนอยู่ คืองานวิจัยนี้หลักๆเขาก็บอกว่า ไอ้ความจนเนี่ย พอเราไปติดอยู่ในความจนอะ สมองมันมีความเครียดทุกคน พอมันมีความเครียดเนี่ย มันทำงานเปลี่ยนไป มันทำให้เราเนี่ยฉลาดน้อยลง อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแหละ ไอ้ scarcity mindset เนี่ย คืองานวิจัยตัวนี้ตอนที่ออกมาที่อเมริกามันก็มีคนด่าเยอะนะ เพราะว่ามันคล้ายๆกับว่า เฮ้ย มาว่าฉันโง่เหรอ อะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่างานวิจัยนี้หลักๆ แค่เพียงบอกว่าความจนเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำให้คนเก่งเนี่ยโง่ได้ชั่วคราวนะทุกคน เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจนอยู่แล้วคุณต้องไปเครียดว่า เฮ้ย พรุ่งนี้จะหาเงินจากที่ไหน ถ้าน้องหมาฉันป่วย ฉันจะไปเอาเงินมาจากที่ไหน ความกังวลแบบนี้มันทำให้สมองของเราเนี่ยมันคล้ายๆกับการเปิดแอปโทรศัพท์เยอะๆทุกคน มันทำงานช้าลง งานวิจัยที่เขาให้คนสองกลุ่มคนรวยกับคนจนเนี่ยมาเล่นเกมเศรษฐกิจแบบจำลองอะนะ แล้ว บอกกับคนสองกลุ่มนี้ว่า รถเสีย ต้องใช้เงิน ห้าพัน บาทในการซ่อม แล้วเขาก็ให้ทำ ไอ คิว test เขาบอกว่าคนจนเนี่ยพอ มีเรื่องรถเสีย ต้องใช้เงิน ห้าพัน บาทเนี่ย มันเกิดความเครียดขึ้นมา มันทำให้ ไอ คิว เนี่ยลดลงไป สิบสาม คะแนน กับว่าสมองเนี่ยมันถูกดูดพลังไปเกี่ยวกับจากความเครียดเรื่องเงินทุกคน สมองเนี่ยมันมี bandwidth หรือว่ามีความจุที่จำกัดทุกคน แล้วเดี๋ยววันนี้นะ จะมา แนะนำวิธีด้วยว่าแล้วมันต้องทำยังไง ตัวเองอะคิดว่าสำคัญ และจะบอกว่าคนมีชื่อเสียงหลายๆคนนะเขาก็ใช้หลักการนี้นะ อย่างเช่นบารักโอบามา มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนาะ แล้วก็สตีฟจ็อบส์ เขาใช้ยังไง เขาใช้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายของเขา ทุกคนจะเห็นว่าเขาชอบแต่งตัวซ้ำๆ อย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่ก็จะเป็นเสื้อยืดเนาะ โอบามาเขาก็ชุดซ้ำๆ เขาบอกว่ามันมาจากเรื่องนี้แหละ คือเขา ไม่อยากจะต้องมาตัดสินใจอะไรกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ การที่เขาใส่ชุดซ้ำๆ เขาก็ไม่ต้องใช้สมองไปกับการตัดสินใจอะไรเล็กๆน้อยๆ เขาเก็บสมองของเขาไว้เพื่อใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆทุกคน มีงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่เขาให้ทำการวิจัยให้คนอดอาหารนะทุกคน แล้วนานๆเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานจนผอมจนหิวอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่ามันมีผลต่อคนพวกนี้ในระยะยาวเลยนะ ไม่ใช่แค่ว่า กลับมากินอาหารแล้วหาย คนพวกนี้เขาบอกว่ามันมีผลต่อจิตใจเขามากๆ คือต่อมาเขาเริ่ม obsess หรือว่าเริ่มอะไรนะ หมกมุ่นอยู่กับแต่เรื่องอาหาร มันจะมี illusion ที่รู้สึกว่าอย่างเช่นอยากไปเปิดร้านอาหาร ทั้งๆที่ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องร้านอาหาร หรือว่าไม่เคยอยากทำมาก่อน เวลาไปดูหนังก็จะชอบดูแต่ฉากแบบที่เขากินอาหาร คือเรื่องอาหารน่ะมันกลายเป็นเรื่อง ที่สำคัญในชีวิตของเขาไปเลยจากประสบการณ์ที่เขาโดนไม่ได้กินอาหารมานะอันนี้แหละ ความจนก็เหมือนกัน มันส่งผลต่อสมองของเรา คือเขาเรียกว่า tunneling เราเนี่ยมองพุ่งเป้าไปแค่ จุดจุดเดียว เราไม่ได้มองในมุมกว้าง การที่เรามองพุ่งเป้าอย่างด้านเดียวเนี่ยจะบอกว่ามันมีผลต่อเรามากนะ ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างบ้านตัวเอง แม่ตัวเองเป็นคนขยันมากนะทุกคน แต่ว่าเราก็อยู่ในความจนมานานใช่ไหม แม่เนี่ย แกจะพุ่งเป้า จะ obsess เรื่องเงินมาก จะ obsess เรื่องการไปทำงานหาเงินอย่างเดียว แต่ทุกคนก็รู้ใช่ไหม ว่าเงินน่ะ ไม่ได้เท่ากับความร่ำรวยนะ ความร่ำรวยมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง แต่ทีเนี้ยแม่พุ่งเป้าเฉพาะการหาเงิน แต่ไม่มีเวลาที่จะมาดูเรื่อง การ manage เงิน ใช้เงินยังไงทุกคน ไม่มีเวลามารักษาใจตัวเอง ให้ไม่จ่ายเงินไปกับ trauma spending หรือว่าจ่ายเงินเพื่อเยียวยาจิตใจ ไม่มีความรู้ทางด้านอื่นๆเลย หาเงินเป็นอย่างเดียว ซึ่งมันไม่พอ ที่จะทำให้แม่เนี่ยสามารถเดินออกจากความจนได้ทุกคน ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งจากรายการ Dave Ramsey นะมีคนเขาโทรมาบอกโหเงินไม่พอใช้เลยทุกคนเป็นคนจน แต่รู้รู้ไหมว่าเขาหาเงินได้เดือนละเท่าไหร่หนึ่งล้านสอง แต่หาเงินอย่างเดียวไงทุกคน แต่ใช้เงินไม่เป็นเอาเงินไปใช้ ส่งลูกสามคนเรียน private school ซึ่งมันแพงมาก แล้วก็ค่าบ้านค่ารถหรูแพงๆ ซึ่งเดือนละล้านสองอ่ะ มันน่าจะอยู่ได้สบาย ตอนแรกเดฟเขาบอกว่า อ๋อ นึกว่าปีละล้านสองแล้วจน เดือนละล้านสองก็ยังจนทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราแบบพุ่งเป้าเฉพาะการหาเงินมันไม่ได้ทำให้เรารวยนะเนี้ยมาถึงว่าโอเค ถ้าฉันตอนนี้ฉันจนอยู่ล่ะ ฉันออกยังไงอะใช่ไหมเขาบอกว่าในเมื่อคนจนเนี่ยมันจะมีความเครียดเยอะทำให้สมองเราเนี่ยมัน overload เราจะต้องเซตระบบขึ้นมาทุกคน อันแรกเซตระบบอัตโนมัติเราจะได้ไม่ต้องคิด แต่อันนี้ขอแทรก expert advice สำหรับผู้มีความรู้ทางด้านการเงินที่เขาบอกไว้ก่อน ซึ่งการทำแบบนี้มันแตกต่างกับสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากประเทศไทยอย่างมาก แล้วก็แตกต่างมาจากสิ่งที่บ้านตัวเองใช้ ซึ่งก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้ามันแตกต่างเนาะ เพราะว่าสิ่งที่บ้านตัวเองใช้เนี่ยมันไม่เคยได้ผล คือคนทั่วไปเนี่ยจะบอกว่าพอได้เงินเดือนมาปุ๊บใช่ไหมก็จะใช้ใช้ใช้ให้หมดก่อน แล้วถ้ามันเหลือ แล้วค่อยเอาไปเก็บ แต่เขาบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะว่า เออ ก็จริงของเขามันไม่เคยเหลือไง พอมีก็ใช้หมด เขาบอกว่า expert advice เขาบอกว่า pay yourself first ทุกคน หลังจากเราได้เงินเดือนมาปุ๊บ เราเอาตัดเงินเข้าไปก่อนเลย แบบอัตโนมัตินะ ไปฝาก เก็บไว้ให้เป็นเหมือนรายได้ของตัวเองก่อน จ่ายเงินให้ตัวเองก่อน สมมุติ สิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปก่อน แล้วก็อันเนี้ยเราอาจจะไปเข้ากองทุนเพื่ออนาคตสร้าง emergency fund หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าถ้าเราไปจ่ายอะไรทั้งหมดก่อนมันไม่เหลือ จ่ายตัวเองก่อน แล้วที่เหลือเราค่อยไปบริหารจัดการเอาทุกคน มันเป็นการช่วยประหยัดการทำงานของสมองไม่ต้องคิดพอมาปุ๊บก็ไปเลย ตัวเองเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้นะทุกคน โฟร์โอวันเค เอ่ย ไอ อาร์ เอ เอ่ย เอ่อ เอช เอส เอ เอ่ย ทุกอย่าง ตัดไปหมดเลยก่อน แล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายอัตโนมัติทุกอย่าง คือชีวิตก็สามารถลันลาได้ เพราะฉันรู้ว่าทุกอย่างมันตัดอัตโนมัติไปหมดแล้ว อันต่อมาเราอาจจะสร้าง list ซึ่งมันทำให้เราไม่ต้องใช้สมองในการตัดสินใจทุกคน อย่างเช่นเราอาจจะสร้างเมนูขึ้นมาล่วงหน้า หรืออย่างที่บอกอะเราใส่เสื้อซ้ำๆบ่อยๆ เราจะได้ไม่ต้องคิดมาก และตัวเองก็ได้ adopt อันนี้เข้ามาใช้เหมือนกันนะ เพื่อประหยัด bandwidth ของสมองเราใช่ไหม เราตัวเองก็ได้ adopt อันนั้นเข้ามาใช้เหมือนกัน เพราะว่าอะไร เดี๋ยวนี้คือตัวเองเป็น minimalist คือจะไม่ซื้ออะไรเลย ใช้เสื้อเดิมๆ ถ้าทุกคนเห็นในการถ่ายทำรายการก็จะเสื้อเดิมๆ อันนี้คือเสื้อที่ร้าน ถ้าวันไหนไปทำงานก็ใส่เสื้อที่ร้าน ไม่ต้องคิด กางเกงก็มีแค่ไม่กี่ตัว อันไหนสะอาดก็เอามาใส่ได้เลย ถุงเท้ารองเท้ามีแค่ไม่กี่อัน ไม่ต้องคิดมากอะทุกคน แล้วรู้รู้อะไรไหม ถ้าเอาใจจริงเลยนะ รู้สึกสบายตัว ไม่ต้องเลือก หรือว่าการเมื่อก่อนเนี่ยนะ แฟนจะใช้เวลาคิดมา เฮ้ย ตอนเย็นเรากินอะไรดี เรากินอะไรดี คือเดี๋ยวนี้ก็จะบอกแฟนว่า อะไรมีในตู้เย็นเธอก็เอามาทำกินนั่นแหละ ซึ่งมันก็ช่วยนะ ประหยัดการตัดสินใจแล้วเรามีเวลาเหลือทำอย่างอื่นนะ บางทีแบบตัดสินใจดูหนัง ตัดสินใจอะไรเงี้ย มันใช้เวลาค่อนข้างนานด้วยนะ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยที่ฟลอริดานะ เขาบอกว่าการตัดสินใจบ่อยเกินไป มันทำให้สมองเหนื่อย พอสมองเหนื่อยชีวิตอยู่ก็วนลูปเดิมทุกคน สุดท้ายก็คือเราต้องมี support system ทุกคน คนที่จะช่วยคลายเครียดให้เรา ถ้าเรา คนที่จะไม่ตัดสินเราอะ ถ้าเราจนนะ มันจะมีคนที่แบบ toxic อะเนาะ อุ๊ย you ขี้เกียจ you จนอะไรอย่างเงี้ย เราอย่าไปอยู่กับคนกลุ่มนี้ทุกคน มัน toxic มันยิ่งทำให้เราเครียด หรือว่าเราอย่าไปอยู่กับคนที่เป็น materialistic มาก หรือว่าไปฟังเขามาก ดูเขามาก เอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง เครียด เดี๋ยวก็จนต่อเนาะ เราต้องใช้เวลาคุยกับเพื่อนอะไรที่เขา support เรา เพื่อให้เราเนี่ยคลายเครียดทุกคน ยกตัวอย่างตัวเองดีกว่า เอ่อ การที่เราตัวเองมาอยู่ที่อเมริกานะ เราก็รู้สึกว่าเราก็ได้นำตัวเองออกมาจากสังคม toxic ของคนแถวบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่าที่บ้านอะเนาะสังคมบ้านนอกอะทุกคน มันก็มีการนินทาอวดกัน แล้วก็มีความกดดันนะ มันเหมือนแบบทุกคนจับตามองเราตลอดเวลา ฉันต้องดี ฉันต้องเลิศ เออ ลูกฉันต้องดีกว่าลูกเธอ อะไรแบบเนี้ย สังคมของการเปรียบเทียบ เอ่อ ตัวเอง ตอนนั้นที่อยู่เมืองไทยก็รู้สึกกดดันมากๆ แล้วมันก็เครียดมากๆ พอเราได้ออกมาอยู่ที่อเมริกาซึ่งแหมเขาก็อาจจะนินทาอยู่ที่บ้านแต่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่มันก็ทำให้มันไกลออกมา มันทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นจริงๆนะ เรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เหมือนกับว่านี้พื้นที่ของเราก็คือพื้นที่ที่ปลอดภัยเนาะ คนจะตามมานินทา จะตามมากดดันอะไรเงี้ย มันมาไม่ถึง
เราอาจจะไม่มีเงินมากในวันนี้นะทุกคน แต่ถ้าเราค่อยๆเคลียร์สมองวางระบบให้ชีวิต เราก็จะเริ่มมีพื้นที่ที่เราจะสามารถคิดวางแผนแล้วก็หลุดจากวงจรเดิมๆได้จริงๆ
If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next one.